ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดกำแพงเมืองคอนนะครับอยู่ที่ร้านขายอะไรครับ
เออสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่กลุ่มแกะหนังตะลุงรักคอนนะคะ
อ๋อเป็นผลงานของพี่เองเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เราทำตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเลยค่ะทำตั้งแต่คุณพ่อแล้วก็นี่จะเป็นรุ่นที่สาม
รุ่นคุณพ่อ โทษนะแฟนแฟนพี่ทำเราพี่ทำเอง
อ่าพี่ทำเองค่ะ
อ๋อเป็นผู้หญิงแต่ทำเองด้วยเป็นรูปหนังตะลุง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆ ใช่ค่ะ คุณพ่อทำคุณพ่อนี่คือหนังจูลิ่มสมคิดศิลป์
อ๋อชื่อคุณคุณอันนี้พี่เป็นนายหนังด้วยไหม
นะคะ ไม่ค่ะไม่ค่ะพี่แอดพี่แอดแค่ทำแต่พี่แอดหนักไปทางเรื่องของการทำของที่มันเป็นแนวใหม่ๆนะคะ
ไม่
อย่างเช่นพวกพวงกุญแจพวกพัด
อ๋อ ดูดูตัวอย่างได้ไหมครับ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นรูปหนังทั่วไปใช่ไหมครับแต่ว่าสวยงามมาก
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นงานที่เป็นงานดั้งเดิม อันนี้อย่างเป็นที่รู้จักคือลุงเท่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ในเมืองคอนหาซื้อยากแล้วนะครับเนี่ย
ก็ยังพอมีค่ะ ยังมีเราจะมีกลุ่ม
อ๋อแต่ที่ที่นี่เราขายทุกเสาร์เลย
ทุกวันเสาร์เชิญนะคะตรงนี้จะมีกลุ่มงานหัตถกรรม
อืม
งานหัตถศิลป์ของเมืองนครนะคะ ของพี่อาจจะเป็นกลุ่มแกะหนังตะลุงนะคะ เราก็จะมีเอาสินค้ามาจำหน่าย
อ๋อ
แล้วก็จริงๆแล้วเรามีการทำเวิร์กช็อปด้วยนะคะ สนใจก็มาติดต่อตรงนี้ได้เลย
อ๋อครับ อ๋อ
นอกจากงานกลุ่มของหนังตะลุงแล้วเรายังมีหัตถกรรมของนครศรีธรรมราชจะมีเครื่องถม
เอาเดี๋ยวพี่พาชมนิดนึงครับ
นะคะ มีเครื่องถมนะคะ เครื่องถม อันนี้จะเป็นงานหัตถศิลป์ของเมืองนครนะคะ
อ๋อก็มาจากที่เดียวกัน
เอกลักษณ์ของเมืองนครเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องถมนคร
อ๋อ
by by กรีนหรือ by พี่เขียวนะคะ พี่เขียวจะเป็นช่างทำเครื่องถมนะคะงานของเราจะเป็นงานที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ
อ๋อ อ๋อครับ อ๋อครับ
โดยเฉพาะเราจะเน้นงานที่เป็นงานออเดอร์สั่งทำนะคะ
ครับ อันนี้ที่เป็นรูปนี่อ๋อคือเป็นแบบเป็นเป็นภาพก็มีนะครับ
มีเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น อย่างอันนี้จะเป็นภาพแกะสลักเป็นลายพระพิฆเนศนะคะ
อ๋อครับ
นะคะ เราจะมีลวดลายต่างๆ ทั้งที่เราออกแบบเองนะคะ และทั้งที่เรารับออเดอร์จากลูกค้า
อ๋อมีพวงกุญแจด้วย
มีค่ะมีค่ะ
โอ้สิบห้าบาทเองเลย
ราคาค่ะ
โอ้ขายขายถูกมากนึกว่าเป็นราคา
เราทำเองเราขายเองได้เลยเพราะว่า
นึกว่าของของฝีมือส่วนใหญ่จะเจอร้อยขึ้นนะอันนี้
อ่าเราต้องการให้สามารถคนได้จับต้องได้ง่ายขึ้น แล้วก็คนสามารถเอ่อเป็นการเผยแพร่ไปในตัวค่ะเป็นการเผย
อ๋อ อ๋อเผื่อเผื่อใครเดินผ่านไปไม่ไม่ไม่ทันมองราคาอาจจะคิดว่าแพง
ใช่
ก็เผื่อใครได้ได้ดูทางใกล้
แวะเข้ามาดูก่อน ตรงนี้เราเราเรายินดีที่จะให้มาแวะชมแวะดูก่อน ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ
มาชื่นชมผลงานก่อนได้นะคะ
อืมนี่ครับ สวยงามมากโอ้แบบ
นะคะ เป็นงานมีหลากหลายเลยค่ะ
เดี๋ยวใครจะจะสั่งเพิ่มจากนี้ก็ได้
มี ได้เลยค่ะ มีทั้งงานที่เป็นงานดั้งเดิม งานแบบเดิมงานที่เป็นแบบประยุกต์นะคะ อย่างลวดลายบางอย่างนี่เราก็จะมาเน้นงานที่เป็นมินิมอลขึ้น
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นรูปที่
โอ้สวยครับ
อันนี้จะเน้นกลุ่มลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาตินิดนึงค่ะเป็นการเป็นงานที่ร่วมสมัยค่ะ
อ๋อครับ โทษนะครับที่เป็นเป็นเป็นแบบนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ราคาขึ้นอยู่กับขนาดและลวดลายค่ะบาง
แล้วก็อ๋อ
ค่ะ
ความยากให้ด้วยนะ
ในขณะที่แบบแบบเหมือนกันแบบเหมือนกันนะคะสองอันนี้ค่ะ ให้ดูว่า เราก็จะต่างกันนิดนึง อันนี้นะคะ
ครับอ๋อมันจะยากมากนะดูแล้ว
ความละเอียดค่ะ ความละเอียดก็จะต่างกัน
ความละเอียด
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ต้องมาพูดคุยกันนิดนึง
อ๋อครับโอเคครับก็มากันได้ครับเราจะมาจัดบูธทุกวันเสาร์นะครับ
ทุกวันเสาร์ค่ะ ตั้งแต่บ่ายสามถึงสามทุ่มนะคะ มีงานของกลุ่มงานหัตถกรรมของเมืองนครเยอะแยะเลยค่ะ มาเยี่ยมชมได้
โอเค
อากาศก็สบายนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
มีจุดเช็คอินเนี่ยเป็นกำแพงเมืองนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ